สนับสนุนโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
สวัสดีค่ะ ตรวจสอบลมฟ้าอากาศกับแซนตี้เปิ้ลกุลธิดาค่ะ วันนี้มาในวันคริสต์มาสอีฟไม่ได้เอาของขวัญมาฝาก แต่ว่าเอาอากาศอุ่นๆมาฝากกันนะคะ เพราะว่าในวันนี้บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นได้พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ทำให้ไทยตอนบนจะร้อนขึ้นอีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส กับมีหมอกในตอนเช้า แต่ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวในภาคเหนือและภาคอีสานค่ะ ส่วนภาคกลางหายหนาวแล้ว แต่จะยังมีลมเย็นอยู่บ้างนะคะนอกจากนี้ยังมีลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกและภาคอีสานตอนล่างทำให้วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก ธันวาคมนี้ไทยตอนบนจะมีฝนเกิดขึ้นได้ในระยะนี้ค่ะ ส่วนช่วงนี้ใครจะชวนแซนตี้เปิ้ลไปเที่ยวภาคใต้เหมาะมากเลยนะคะเพราะว่าฝนน้อยอากาศแจ่มใสแต่ว่าที่ต้องเตือนกันก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด หรือวันจันทร์หน้าถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคมนี้บริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงอีกระลอกจากจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมไทยตอนบนอีกครั้งหนึ่งค่ะทำให้พรุ่งนี้และมะรืนนี้ไทยตอนบนจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในระยะแรกหลังจากนั้นอากาศจะเย็นลงอีก สองถึงห้า องศากับมีลมแรงโดยจะเริ่มในภาคอีสานก่อนนะคะส่วนภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกอุณหภูมิจะลดลงในระยะต่อไปค่ะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวแบบนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้ไปตรวจสอบอากาศรายภาคพรุ่งนี้กันบ้างค่ะขึ้นกันไปก่อนที่ภาคเหนือเจ้าภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าอากาศจะร้อนขึ้นแห่ง หนึ่งถึงสอง องศาต่ำสุด สิบห้า องศาสูงสุด สามสิบสี่ องศายอดดอยหนาวถึงหนาวจัดต่ำสุด หก องศาเจ้า ภาคอีสานอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้าอุณหภูมิจะสูงขึ้นอีก หนึ่งถึงสอง องศาและจะมีฝนร้อยละสิบของพื้นที่ต่ำสุด สิบห้า องศาสูงสุด สามสิบสอง องศายอดภูอากาศเย็นถึงหนาวต่ำสุด เก้า องศาค่ะ ภาคกลางและภาคตะวันออกอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าโดยอุณหภูมิจะสูงขึ้นอีก หนึ่งถึงสาม องศาโดยภาคตะวันออกจะมีฝนร้อยละสิบของพื้นที่ที่จันทบุรีและตราดค่ะ มาดูภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยกันบ้างนะคะตอนบนของภาคมีอากาศเย็นในตอนเช้าส่วนตอนล่างมีฝนร้อยละสิบของพื้นที่ที่ปัตตานียะลาและนราธิวาสค่ะ ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝนเล็กน้อยร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากที่ตรังและสตูลต่ำสุด ยี่สิบสอง องศาสูงสุด สามสิบสี่ องศาค่ะ กรุงเทพและปริมณฑลมีหมอกบางในตอนเช้าโดยอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศาสูงสุด สามสิบห้า องศาที่จังหวัดปทุมธานีค่ะ ส่วนสถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลตอนนี้ยังคงน่าเป็นห่วงค่าฝุ่นโดยรวมเกินค่ามาตรฐานเกือบทุกจุดนะคะและอยู่ในระดับเริ่มส่งผลกระทบกับสุขภาพแล้ววันนี้มี สาม จุดด้วยกันที่พบค่าฝุ่นสูงอยู่ในระดับสีแดงหรือว่าอันตรายกับสุขภาพสูงสุดในประเทศวันนี้วัดได้ที่ริมถนนมาเจริญเพชรเกษม แปดสิบเอ็ด เขตหนองแขมค่าฝุ่น หนึ่งร้อยเอ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ริมคลองทวีวัฒนาเขตทวีวัฒนาค่าฝุ่น เก้าสิบเจ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ เก้าสิบเอ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ โดยกรมควบคุมมลพิษคาดการฝุ่นจะสูงต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมหรืออีก สอง วันด้วยกันนะคะ หลังจากนั้นสถานการณ์ฝุ่นจะทุเลาลงเพราะว่าเริ่มมีลมเฉื่อยช่วยพัดพาฝุ่นออกไปได้ค่ะแต่ต้องไม่ประมาทสวมหน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้านทุกครั้งและลดการใช้รถยนต์ส่วนตัวมาใช้รถสาธารณะคนละไม้คนละมือก็สามารถช่วยกันลดฝุ่นได้แล้วนะคะพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์มาพบกับดิฉันนะคะมาแทนคุณสุธิดาสองวันวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สว่างทั่วทิศ สร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย